สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มื้อนี้ยายกิดก็สิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกให้ฟังต่อเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าสองประเด็นอีกเด้อค่ะเด้อประเด็นแรกพี่น้องคะก็เกี่ยวกับทนายกับลุงกับป้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะเพราะ FC นะพี่น้องคะอ่าคลิปนี้เกี่ยวกับ FC เด้อค่ะเด้อ FC ของลุงป้าบ่พอใจทนายที่อ่ามีประเด็นเมื่อวานนี้นะพี่น้องคะมีประเด็นเมื่อวานนี้สื่อสารอ่าแปลงสารนะพี่น้องคะแปลงสารผิดเนี่ยนะพี่น้องคะเนาะสื่อสารแบบนึงก็บอกไปแบบนึงนี่นะมานี่พี่น้องคะอันประเด็นแรกพี่น้องคะประเด็นที่สองก็ เรื่องยูทูบเบอร์เด้อค่ะเด้อปัญหาของยูทูบเบอร์อีกแล้วเนาะค่ะเนาะก้อนหน้านี้เนาะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มียูทูบเบอร์ที่ว่าทะเลาะกันนะพี่น้องคะแม่นบ่ยูทูบเบอร์ว่าเข้าใจกันเรื่องอ่าเฮ็ดกูเอ่อกูได้เฮ็ดคลิปผู้นึงบ่ได้เฮ็ดคลิปนู่นนี่นั่นนี่นะยูทูบเบอร์ขางกายเนี่ยนะอันแม่นบ่พี่น้องคะบาดที่นี่มาเป็นมื้อนี้พี่น้องคะเป็นยูทูบเบอร์ฝ่ายผู้หญิงเด้อค่ะเด้อเป็นฝ่ายผู้หญิงเนาะค่ะเนาะทะเลาะกันพี่น้องคะแม่นบ่ฝ่ายผู้หญิงสองคนนี่แหละทะเลาะกันบาดที่มีปากมีเสียงกันบาดนี้ป้าแตนเพิ่นก็เลยแบบว่า ออกมาไล่ออกมาเฮ็ดไลฟ์สดนะพี่น้องคะออกมาเฮ็ดคลิปนี่แหละไลฟ์สดบอกเนี่ยนะพี่น้องคะไว้แก้ให้เคลียร์กันเนี่ยนะอย่ามาเดือดร้อนถึงลุงเนี่ยนะมีปัญหากันนะพี่น้องคะมาปัญหาอิหยังกันข่อยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะก็มาฟังป้าแตนเราเองนะพี่น้องคะว่าปัญหาอิหยังเนี่ยนะเออว่าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านกกอกตอนนี้มีปัญหานะยูทูบเบอร์ที่แรกก็เป็นชายเป็นบ่อันนี้เป็นหญิงเด้อค่ะเด้อประมาณนี้พี่น้องคะ มาที่นี่ก็มาเว้าเรื่องอันอันแรกเลยเนาะค่ะเนาะเรื่องทนายนะพี่น้องคะมาต่อจากเมื่อวานนี้เด้อค่ะเด้อเรื่องที่ทนายแบบว่าออกมาอ่าไลฟ์สดนี่นะมาบอกอ่ามาบอกแกล้งสดชี้แจงเนี่ยนะว่าบ่ได้ว่ามาว่าบอกว่าลุคุณอัดนะบ่ได้บอกว่าขอร้องบ่ให้ฟ้องน่ะนะเพิ่นบ่ได้ว่าจั่งซี้นะเพิ่นบอกอ่าป้าแตนไปจังนึงเนี่ยนะป้าแตนไปสื่อสารไปแบบนึงเนี่ยนะป้าแตนกับสื่อสารแบบว่าเคยพวกเจ้าได้ยินคลิปนี่ล่ะพวกเจ้าไปตามฟังแล้วเนาะพวกเจ้าได้ยินแล้วล่ะว่าอ่าคุณอัดมาขอร้องว่าบ่ได้ฟ้องน่ะนะว่าบ่ได้ว่าประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะบาดที่นี่ อ่าทนายเพิ่นก็เลยออกมาชี้แจงน่ะนะว่าบ่ได้คุณอัดบ่ได้เว้าน่ะนะ คุณอัดบ่ได้ขอร้องน่ะนะประมาณนี้พี่น้องคะชี้แจงไปแม่นบ่มันก็เป็นเดือดบัดที่เนี่ยพี่น้องคะเป็น FC เดือดบัดเนี่ย FC ฝ่ายลุงกับป้านะเพิ่นเดือดแม่นบ่เพิ่นเลยเข้ามาต่อว่าพี่น้องคะต่อว่าอันคุณอ่าคุณทนายสมเกียรตินะพี่น้องคะมาต่อว่าทนายแม่นบ่อ่าต่อว่านู่นนี่นั่นนี่นะพี่น้องคะต่อว่าในไลฟ์สดของเพิ่นแน่ต่อว่าในอ่าไลฟ์สดต่างประเทศแน่นู่นนี่นั่นนี่ละเรื่องนี้นะพี่น้องคะปักต่อว่าเพิ่นแล้วก็บางบางอันก็โทรโทรนะพี่น้องคะโทรเข้าไปแม่นบ่มันฮะบางอันก็โทรเว้าในไลฟ์สดนี่นะท่านก็ตอบโต้ไปทั้งไลฟ์ไลฟ์สดนี่ละ อ่า FC ก็ถามเพิ่นนี่นะว่าเป็นเข้าข้างคุณอัดเกินไปบ้องสินะเพิ่นก็ตอบว่าเพิ่นบ่ได้เข้าข้างเพิ่นก็บอกว่าอันเว้าความเป็นจริงมันบางสินะเพิ่นก็บอกว่าสื่อสารไปแค่นั้นก็เว้าแค่นั้นนะเพิ่นบ่ได้บอกแบบป้าแตนสื่อสารออกมาเนี่ยนะบัดนี้ FC ก็เลยถามต่อนะพี่น้องคะเว้าในหันนี่ละอันอันถามบอกว่า อ่าอ่าคุณทนายเนี่ยนะ อ่ารักลุงกับป้าจริงใจบ้องสินะพี่น้องคะประมาณนี้ล่ะบัดทนายท่านก็บอกว่าก็รักรักลุงกับป้าจริงใจอยู่แล้วผมถามกลับคืนแน่ว่าลุงป้าน่ะรักผมบองสินะพี่น้องคะรักผมรักทนายบองสินะเออนั่นล่ะก็เฮ็ดคลิปวิดีโอไลฟ์สดบอกรักทนายบอเพิ่นก็บอกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเป็นเป็น FC บ่โหนะเออว่าว่าว่าง่ายว่าบ่อยากให้อ่า ขัดใจกันนะพี่น้องคะแม่นบ่ประมาณนั้นล่ะถ้าถ้าทนายเพิ่นก็บอกว่า ถ้า FC เนี่ยนะบ่เข้าใจเพิ่นก็บ่แคร์เพิ่นก็วาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็อยากชี้แจงในในประเด็นที่หนทางให้มันถูกต้องน่ะนะบ่แม่นว่าเข้าข้างกันผิดๆไปเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เห็นด้วยพี่น้องขาแม่นบ่ก็ต้องชี้แจงแบบว่าอ่าชิดชี้แจงตามตรงนะพี่น้องขาแม่นบ่เออถึงว่า FC ว่าเราก็ซาแม่นบ่พอเราเป็นทนายแม่นบ่พอเราเป็นนักนักรักษากฎหมายนะนักกฎหมายเนาะแล้วก็ต้องเว้าตามกฎหมายแม่นบ่พี่น้องขาเว้าตามเว้าตามความความเขาเอิ้นหยังล่ะเว้าตามความเป็นจริงนะพี่น้องขาแม่นบ่เพราะเพราะว่าเราได้สนทนากับคุณอัดจังใดแม่นบ่เราก็บอกเขาจังสั้นเนี่ยนะแม่นบ่พี่น้องขาแต่ว่าป้าแตนเพิ่นก็เอาไป แปลเป็นเป็นตัวเพิ่นเองน่ะนะพี่น้องขาแม่นบ่เพราะว่าป้าแตนเพิ่นเข้าใจผิดแม่นบ่พี่น้องขามานั่นล่ะอืมพอสื่อสารกันแบบนั้นแม่นบ่เออบาดที่นี่ก็นั่นล่ะพี่น้องขาเฮาก็มาฟังเนาะค่ะเนาะว่าไลฟ์สดของทนายเนี่ยนะพี่น้องขาว่าเพิ่นฝากอ่าเพิ่นเว้านะสนทนากับกับไอ้ FC ในไลฟ์สดนะเอฟสนทนาแบบใสเนาะค่ะเนาะเออพอตอบโต้กันในไลฟ์สดได้พี่น้องขาอันนั้นละพาพวกเจ้าไปอยากฟังตัวเต็มก็ไปฟังของเราเด้อค่ะเด้อสำหรับของข่อยเนาะข่อยสิมาเอาให้ฟังเป็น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 สั้นๆนะพี่น้องคะเพราะว่ามันเป็นอ่าอ่าเป็นภาษาไทยเนาะข่อยก็อธิบายเป็นภาษาอีสานน่ะนะพี่น้องคะเพราะว่าหยังเพราะ FC ข่อยส่วนหนึ่งก็เป็นภาษาอีสานหลายเนาะค่ะเนาะเออเฒ่าแก่รุ่นข่อยนะพี่น้องคะบางทีเพิ่นก็ฟังภาษาไทยบ่บ่บ่ถนัดนะพี่น้องคะเพิ่นก็ฟังออกอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่สะใจคือภาษาอีสานนี่นะเดี๋ยวข่อยเปิดให้ฟังแล้วก็สิแปลให้ฟังนำเนาะค่ะเนาะเออจ้ะฟังเนาะค่ะเนาะอืม อันแรกเรื่องทนายนะค่ะเด้ออันที่สองยังฟังของป้าแตนเนี่ยนะเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ที่ทะเลาะกันนะทะเลาะเรื่องหยังเนี่ยนะพี่น้องฟังเนาะ <coughs> เดี๋ยวเขาเสียงขึ้นก่อนพี่น้อง อืม
ครับวันนี้ผมจะไม่ใช้คำพูดสวยหรูอะไรมากมายแต่จะใช้วิธีการทำงานเป็นตัวพิสูจน์
อืม อืม
นะครับเป็นตัวพิสูจน์ว่าผมเนี่ยรักลุงป้าหรือเปล่า
อืม
นะครับผมไม่แคร์ครับนะครับไม่แคร์แล้วแต่หมายความว่าใครจะมาด่าผมว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แล้วผมไม่มีสิทธิ์ไปโกรธท่านเหล่านั้นด้วยนะ
อืมโอเค นะ อืม
นะผมไม่มีสิทธิ์ไปโกรธนะ
เราบ่โกรธเราบ่โกรธดอก
ท่านที่ที่ที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะ
อืม
เพราะอะไรครับ
ไลฟ์สดได้เนี่ยพี่น้อง
เพราะอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า ไม่มีใครรักเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
ถูกจ้ะ
นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อืม
เอ่อทำเถอะครับ
แม่น
นะครับ
อืม
วันนี้ถ้าเราจะรักลุงกับป้าเราต้องไม่รักผิดวิธี
เห็นบ่เนี่ย
หรือเราจะต้องไม่
ถ้าเรารักลุงกับป้าเราจะไม่รักผิดวิธี เนี่ยความมากแบบซี่พี่น้องคะต้องส่งเสริมไปในทางที่ดีแม่นบ่ผู้ใดเฮ็ดผิดเฮาก็ต้องเทาะแทะติงแม่นบ่พี่น้องคะบ่แม่นว่าผิดมาได้ก็สนับสนุนกันไปเรื่อยๆมันไม่ถูกต้องแม่นบ่มันทำให้ก็คืออย่างเฮาน่ะสมมุติเฮาเอาใจลูกเกินไปในทางที่ผิดแม่นบ่ลูกเฮาก็ผิดแม่นบ่ เออลูกเฮาเฮ็ดผิดเฮาก็ต้องติเตียนนะพี่น้องแม่นบ่เออนี่เราเว้าถืออันนี้นะข่อยข่อยรับฟังได้นะนี่สามไลฟ์สดแล้วข่อยฟังของเราจบเลยนะสามไลฟ์สดแล้วเออสามสี่แล้วพี่น้องหาเออฟังต่อเนาะ
ส่งเสริมลุงกับป้าในแนวทางที่ผิด นะครับนะฮะผมไม่ได้บอกว่าลุงป้าทำผิดนะ
อืม
แต่ผมหมายความว่าถ้าเรารักลุงกับป้าเนี่ยนะครับ เเราก็ต้องบอกลุงป้าว่าสิ่งไหนที่มันอาจจะดูล่อแหลมไปหรือมันอาจจะ เป็นผลเสีย ผมก็ต้องออกมาท้วงติงนะ
อืม
นะครับจริงๆแล้วผมก็นิ่งเฉยได้ครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันจะไปกระทบกับลุงกับป้าเนี่ย
อืม
ในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็นสิ่งที่จะไปกระทบ
เห็นบ่ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี่นะเรามาว่ามีต้องมีหยังผลกระทบเลยนะเฮามาคอยติดตามกันไปแม่นบ่พี่น้องคะพอเพิ่นออกมาติงเนี่ยเพิ่นก็หวังดีแม่นบ่เออนั่นล่ะพี่น้องคะเออเพิ่นหวังดีเด้นี่เพิ่นบอกจังซี่นะแม่นบ่พี่น้องเออบ่แม่นว่าผิดมันได้ก็ผิดไปเรื่อยๆผิดไปเรื่อยมันก็ต้องสะสมสะสมความผิดไปเรื่อยๆแม่นบ่มันจะเยอะขึ้นไงพี่น้องแม่นบ่เอออันใดสมมุติลูกเฮาเฮ็ดผิดเฮาก็เตือนลูกไว้แม่นบ่ถ้าเฮาบ่เตือนน่ะมันก็เฮ็ดผิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่น้องกรณีแบบเดียวกันนี่ล่ะ เออขอยเลยฟังได้นะเออมีความคิดแบบว่า ไปในทางแบบว่าเอ่อ ไปในทางดีเนี่ยนะข้อยว่าจั่งซี้พี่น้องคะประมาณนั้นเนาะฟังต่อไปค่ะเออ
เพราะการสื่อสารของป้าที่ออกไป
อืม นั่น
ในช่วงของช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
อืม
มันมีคนไม่พอใจ
อืม
นะครับเมื่อไม่พอใจเขาโทรศัพท์มาถามผม
อืม
ผมก็ต้องมีหน้าที่ในการชี้แจงว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะครับป้าไม่ได้ คิดไม่ดีกับคุณนะฮะการที่ป้าอยู่เฉยๆเนี่ย แสดงว่าป้าแสดงว่าป้าเขาเนี่ยไม่ได้มีความอาฆาตมาตร้ายคุณ ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ป้านิ่งเฉย ไม่ใช่แบบว่าสมเกียรตินิ่งเฉย นะครับ สมเกียรติจะไปทำอะไรได้ได้ได้ที่ไหนล่ะครับในเมื่อผู้เสียหายเขาไม่ประสงค์ที่จะดำเนินการนี่นะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องออกมาไลฟ์สดในช่วงหัวค่ำในช่วงค่ำตรงนี้เพราะว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าเห็นหลายๆคนเป็นห่วงผม พี่มุดา เอฟ ซี หรือแม้กระทั่งลุงป้าเองอาจจะมีความรู้สึก ห่วงผมหรือเปล่านะฮะผมก็ลองฝากถามกลับไป
นั่นเพิ่นถามนั่นนะว่าลุงป้าเนี่ยมีความรู้สึกเป็นห่วงเราบ่น่ะนะเออแล้วฝากถามกลับไปเด้เนี่ยฝากถาม FC กลับไปเออแม่นบ่พี่น้องน่าสงสารอยู่ดอกบ่จั่งซี้เนาะ
นะครับ
อืม
มันเหมือนพี่น้องนะครับเราเคยกินข้าวด้วยกันเราเคยทุกข์ด้วยกันเลย เคยร่วมกิจกรรมตุ้มโฮมกันเห็นไหมครับเราร่วมสนุกกันมีความสุขด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมทำให้ลุงกับป้าในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเข้าข้างฝ่ายตรงข้าม
อืม
ในทางตรงกันข้ามนะครับผมบอกตรงๆเลยครับผมปกป้อง ถ้าวันนี้ผมไม่ออกมาพูด ชี้แจงให้กับคุณอัจฉริยะฟังให้ชัดเจน เขาก็จะต้องเข้าใจผิด พอเข้าใจผิดความโกรธแค้น หรือความเกลียดชังมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ทุกท่านที่บอกว่ารักลุงป้าเนี่ยต้องการให้เป็นอย่างนั้นไหมล่ะ คนที่กำลังด่าผมอะที่ด่าผมว่าผมเนี่ยทำไมต้องไปพูดดีกับคุณอัจฉริยะ
อืม อืม
ผมถามคำถามกลับไปนะครับ คุณอัจฉริยะไม่ใช่ศัตรูผมนะ
ถูกค่ะอัจฉริยะไม่ศัตรู
คุณอัจฉริยะเป็นเพียง
อืม
คู่กรณีในทางกฎหมายที่
ใช่ค่ะ เขาไม่ใช่ศัตรูกันแม่นบ่พี่น้องคะเขาก็ยังเป็นฮักกันแบบพี่แบบน้องคือเก่าอยู่ แต่ว่าต่อต่อสู้คดีก็เป็นคนละเรื่องแม่นบ่พี่น้องคะเอองานก็ส่วนงานแม่นบ่ส่วนตัวก็ส่วนตัวแม่นบ่เออบ่แม่นว่าสิไปเกลียดชังกันไม่ใช่เนาะค่ะเนาะเฮามานั่งโต้แย้งนี่เฮาโต้แย้งหาความจริงกันนะพี่น้องคะแม่นบ่เออ ต้องคิดให้ถูกเนาะอืมมันต้องคิดได้จังซี่เด้พี่น้องคะไม่มีใครเกลียดชังกันนะคะแม่นบ่
นี่เด้อค่ะเด้อสำหรับอ่า
แล้ว อ่านี่เนาะค่ะเนาะสำหรับไอ้ที่เป็นประเด็นกันตอนเนี่ยไม่นี่นะพี่น้องคะมันว่าเป็นประเด็นกับ FC นะพี่น้องคะ FC ลุงกับป้านี่ล่ะเนาะเนี่ยล่ะเพิ่นก็ออกมาซี้แจงน่ะนะเพิ่นก็ไลฟ์สดอีกนะพี่น้องคะประมาณนั้นล่ะอืมเนาะบาดที่นี้อันนี้ก็จบไปแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับ FC เพิ่นสิเข้าใจบ่เข้าใจทนายท่านก็ได้บอกไปแล้วละเพิ่นก็ว่าบ่ได้แคร์ดอกนะจะเข้าใจบ่เข้าใจก็ซ้ำแล้วก็วาจั่งซี่แค่ผมก็ทำหน้าที่ของผมไปแล้วก็วาจั่งซี่เนาะประมาณนั้นพี่น้องคะบาดที่นี่มาอีกประเด็นนึงเนาะค่ะเนาะบาดที่เนี่ยประเด็นของยูทูบเบอร์พี่น้องค่ะมือเดียวเมื่อวานนี่คือกันล่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี่ล่ะพี่น้องค่ะมีทะเลาะกันนะพี่น้องค่ะแม่นว่ายูทูบเบอร์เออยูทูบเบอร์ยิ่งทะเลาะกันพี่น้องค่ะมีการทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งกันนี่นะพี่น้องค่ะจะเลี้ยงหยังข่อยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะทะเลาะเลี้ยงหยังบาดนี้มันก็เลยไปเข้าหูฮอดป้าแตนบาดนี้น่ะพี่น้องค่ะมันก็ต้องเข้าหูเนาะเพราะเขารู้เขารู้จักเขารู้เบิดทั่วทั่วสื่อสารเนาะทั่วโลกก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะอืมบาดที่นี่ป้าแตนก็ต้องรู้แม่นบ่พี่น้องค่ะบาดที่นี่ป้าแตนเราก็เลยออกมาพี่น้องค่ะออกมาไลฟ์สดนะมาบอกมาเตือนนี่นะให้เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะนะอย่าให้มันอ่าเดือดร้อนถึงลุงถึงป้าจังซี่นะพี่น้องค่ะแต่ว่าเรื่องไหนเขาบ่รู้ดอกแต่ว่ายูทูบเบอร์เป็นแม่ยิงเด้อค่ะเด้อแถวนี้นะเป็นแม่ยิงสองคนว่ามีลูกมีเต้าแล้วว่าซั่นทะเลาะกันว่าซั่นพี่น้องค่ะเนาะอืมถ้าสมมติว่าเคลียร์กันบ่ได้นี่นะก็จัดการตัวเองแล้วก็วาจั่งซี่พี่น้องค่ะจัดการตัวเองก็หมายความว่าออกจากหมู่บ้านละเขาคิดว่าเนาะพี่น้องค่ะเออจัดการตัวเองแม่นบ่ล่ะเออถ้าถ้าบ่บ่บ่เคลียร์กันบ่ได้ลงตัวแม่นมาป้าแตนเล่าให้ไอ้เราฝากเตือนยูทูบเบอร์ที่ทะเลาะกันว่าจังใดเนาะก็เปิดเสียงขึ้นก่อนพี่น้องค่ะฟังนำวิดีโอเพิ่นเพิ่นเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะฟังนำกันเนาะ
นะ มันจะมีอะไรวุ่นวายขึ้นมานิดๆนะคะ
อืม
แต่ก็อยากจะบอกยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ อยากจะบอกยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ
อืม
มีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็อยากจะขอสักนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างกัน ระหว่างยูทูบเบอร์ด้วยกันเองนะคะ
อืม อืม
ก็อยากให้ทุกคนเคลียร์กันเองเลยนะคะ เคลียร์ตัวกันเองเลย เคลียร์ตัวใครตัวมันเลยนะคะ
ตัวใครตัวมัน
ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ตรงนั้นนะ แม่จะให้อ่า มันมีความวุ่นวายมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นระหว่างยูทูบเบอร์กับยูทูบเบอร์นะคะนะ อันนี้พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ยูทูบเบอร์อืมมาอยู่แม่นยูทูบเบอร์
พูดไปก่อนนะคะว่า ให้เคลียร์กันเองเลยนะคะเคลียร์กันเองเลยนะ นะคะเพราะจริงๆโอ้โหมีหลายเรื่องมากๆมายนะลุงกับป้านะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ นะ เพราะยูทูบเบอร์ก็เยอะเหมือนกัน ก็มีอะไรมากมายก็มีเรื่องแว่วๆมาก็ก็เลย คุยนิดนึงนะคะรู้สึกมีปัญหา ปองแปงปองแปงกันเยอะนะคะเพราะอยู่เยอะนะ
อืม
อันนี้เพิ่งจะเคลียร์เสร็จนะ อันอันใหม่มันจะมี ช่องทางมาอีกแล้วนะคะ
อืม
ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าปัญหาทุกอย่างนะคะเคลียร์ด้วยตัวเองนะคะ นะ ไม่เข้าใจกันอะไรกันให้เคลียร์ให้เคลียร์และคุยกันเลยนะคะ นะ อยากให้ลุงนี่ได้พักผ่อนนะอยากให้ลุงได้พักผ่อน
อืม เมื่อยแล้ว
ป้าก็พักผ่อนเหมือนกันนะคะทำงานก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ คนโตๆกันแล้วนะคะ
<laughs> โอ้แม่นอยู่
ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ให้เคลียร์ตัวเองเลยนะคะให้เคลียร์ตัวเองเลยนะ
อืมเคลียร์เด้อเคลียร์เด้อเราบอก
ไม่ให้มันมีอะไรมากมาย
อืม
ดูแลตัวเองนะคะ
อืม
มาอยู่ตรงนี้นะคะ สิ่งทุกคนรับรู้ก็คือ ทุกคนโตกันหมดแล้วดูแลตัวเองได้หมดแล้วนะคะ
อืม อืม
นะ ให้ดูแลตัวเอง อืม อาจจะมีหลายเรื่องนะ อาจจะมีเข้ามาใหม่ๆนะ
อืมสิมีอีกหลายเรื่องแล้วว่ะสิมีมาใหม่ๆอีกว่าซั่น <laughs>
เวลาพูดเวลาอะไรกันเนี่ยนะคะ จริงๆแล้ว
โอ้ย
พูดกัน ไม่ต้องเขาเรียกว่า ภาษาเขาเรียก เขาเรียกยังไงอะ
จักข้อยก็บ่ฮู้กันเขาเอิ้นอิหยัง
ถ้าพรุ่งนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้มีปัญหาอะไร
อืม
ที่มันเพิ่มมานะคะ
อืมก็สิมีมาเรื่อยๆนั่นล่ะ
ที่มันเพิ่มมา เห็นแว่วเข้ามาในหูป้านะคะ
เห็นบ่เนี่ยเราว่าเอง
อยากให้ทุกคนเคลียร์ตัวเองนะคะ
อืม
เคลียร์ตัวเอง ใคร มีอะไรกับใครเคลียร์ตรงนั้นเลยนะคะ
ใครมี เออใครมีอะไรกับใครเราบอก
เพราะว่าจริงๆลุงกับป้าก็เหนื่อยนะคะก็เหนื่อย
เออ
ไม่อยากให้ปัญหาพวกนี้มันมา มีอะไรอีกนะคะตรงนี้นะ ใครที่รู้ตัวว่ามีปัญหากันอยู่นะ ให้เคลียร์ตัวเองนะคะให้เคลียร์ตัวเองและเคลียร์กันและกันให้เรียบร้อย
อืม
คุยกันให้เข้าใจนะคะ ด้วยดีนะด้วยดีนะคะนี่ป้าบอกไว้ก่อนนะ
อืม
นะคะ บางช่องที่มีปัญหาซึ่งไม่ใช่ช่องกับวันนี้หรอกนะซึ่งจะมีประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกนะ
อืม
มีหลายคนมักมีประเด็นนะ
สิประเด็นใหม่มาอีกแล้วบ่
มีหลายคนมักมีประเด็นหลายช่องมักมีประเด็นนะคะ
อืม คือสิหลายแท้น้อบัดทีนี้
ถ้าพรุ่งนี้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกนะคะ
อืม
พูดถึงพรุ่งนี้นะคะ
เออ
หรือวันต่อๆไปนะคะ
อืม
ให้ทุกคนเคลียร์ตัวเองเลยนะคะเคลียร์ตัวเองเลย
อืม อืม
ที่ป้าพูดนี่ก็อาจจะ มีความเข้าใจอยู่ เยอะทีเดียวสำหรับคนที่ คิดที่จะมีอะไรที่มัน ไม่ค่อยลงตัวกันนะคะ นี่ป้าบอกไปก่อนแล้วนะนะคะ ก็นี่ก็ดึกมากแล้ว มันคือกลับมาจากทานข้าวแล้วก่อนก่อนไปได้ก่อนไปนั่นแหละรู้สึกว่าจะมีปัญหากัน เรื่องหนึ่งยังเพิ่งจะเคลียร์
อืม
ไม่อยากให้มีเรื่องใหม่ขึ้นมา
อืมมามีมาเรื่อย
เพราะฉะนั้น ให้เคลียร์ตัวเองนะคะ ช่องที่มีปัญหากัน
ๆอืม
ช่องที่ช่องที่มีปัญหากัน ให้เคลียร์กันเองนะคะ พยายามเพราะว่าลุงก็เหนื่อยนะคะ ลุงก็เหนื่อยเจอทุกอย่างมาเยอะนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่เข้าใจกันให้เคลียร์กันนะคะ อย่าให้มาถึงลุงถึงป้าเลยนะ
อืม
นะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะโตๆกันหมดแล้วนะ บางคนมีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานกันหมดแล้ว ปัญหาแต่ละอย่างมันคุยกันได้เคลียร์กันได้ ก็คุยกันก็คุยกันเคลียร์กัน จะได้เข้าใจนะคะ
เห็นบ่ มานั่นละพี่น้องคะ แล้วก็ว่ามีลูกมีเต้ากันเบิดเรียบร้อยแล้วเคลียร์กันเองว่าซั่นเออตามคุณพวกเจ้าได้ฟังนี่ล่ะที่มีคนถามข่อยเนี่ยนะว่าเอ๊ะยายเกดว่าซั่นยูทูบเบอร์เขาอ่ามีหญิงทะเลาะกันไม่เลี้ยงอีหยังเนี่ยนะข่อยก็บ่รู้พี่น้องครับว่าเขาทะเลาะกันเลี้ยงหยังนี่นะว่าเป็นผู้ใดเนี่ยนะอืมก็เป็นผู้ใดก็ก็พอฮู้อยู่ดอกเนี่ยนะเออเนาะค่ะเนาะเพราะเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยนะพี่น้องคะครั้งนี้บ่เป็นผู้ชายเด้อครั้งนี้ผู้หญิงเด้อค่ะเด้อว่าเป็นไผเนาะก็ใกล้ๆกันนะพี่น้องคะนั่นล่ะใกล้ๆแถวนั่นล่ะพี่น้องคะยูทูบเบอร์เนาะ เออเป็น อ่ายูทูบเบอร์นะเป็นเออผู้ใดเนาะพี่น้องค่ะ เป็นเสียงนะเสียงคล้ายๆนั่นแหละพวกเจ้าไปฟังเอาเองพี่น้องมันมีคลิปฟังอยู่เนาะอันคลิปฟังเนี่ยมันเป็นช่องของอ่า ช่องของน้องบุ้มน้อยเออน้องบุ้มน้อยมีคลิปวิดีโอไว้อยู่หาฟังเอาเออเนาะเป็นเสียงของผู้ใดนี่นะทะเลาะกันเออนั่นล่ะเราก็เลยมาออกนี่ล่ะบอกกันนะให้เคลียร์กันนี่แล้วนะเคลียร์กันซ่าน่ะนะถ้าเคลียร์บ่จบกับจัดการพิจารณาตัวเองก็คิดตัวเองล่ะเนาะใหญ่แล้วนะพี่น้องคะว่าเรื่องหยังนี่ล่ะข่อยก็แค่มาอัปเดตพวกเจ้าฟังเด้อมีคนถามข่อยมาน่ะนะเออข่อยเลยมาเว้าเพราะว่าประมาณนี้พี่น้องคะอืมเนาะข่าวสารข่อยก็มีแค่นี้พี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ